นี่แกไปสอบตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเดือนที่แล้วครับ
ไอ้ที่แกบอกว่าแกจะไปติวคณิตกับเพื่อนเนี่ยนะ พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าจะโกหกพ่อ
พ่อ ทำไมพ่อทำกับฟองแบบนี้อ่ะ
ก็พวกแกโกหกว่าจะไปเรียนไอ้ของพวกนี้ไงไอ้ของพวกนี้มันเลี้ยงพวกแกไม่ได้หรอก
พ่อหยุดบังคับฟองสักทีเถอะ
แกนั่นแหละหยุดชวนน้องมานอกลู่นอกทางได้แล้ว
เกียวไม่ได้ชวนแต่น้องมันชอบแล้วมันก็ทำได้ดีอ่ะ ทำไมพ่อไม่สนับสนุนน้องอ่ะ
ว่าไงฟอง แกยังอยากจะเรียนอยู่อีกไหม
ฟองแกก็อย่ายอมดิ นี่มันอนาคตแกนะเว้ย
ที่แกเป็นอะไรของแกดิเกียว เห็นไหมว่าฟองไม่ได้อยากเรียน
ก็พ่อบังคับมันอยู่นี่ไง เมื่อไหร่พ่อจะเลิกบงการชีวิตคนอื่นสักทีอะคะ
แกไม่ต้องมายุ่งเลยเกลียว
พี่เกียว เราพอเหอะ
ฟองนี่พี่ช่วยแกอยู่นะ แล้วไหนฝันที่แกบอกว่าเราจะขึ้นเวทีด้วยกันน่ะ
นี่เกียว แกคิดจะชวนน้องไปทำอาชีพเต้นกีฬาวีนแบบแกงั้นเหรอ
ก็ฟองมันชอบแล้วมันก็ทำได้ดีอ่ะ
แต่มันไม่ดีกับพวกแกไงอาชีพเนี้ย
แล้วพ่อรู้ได้ยังไง
พี่เกียว เราพอเหอะ ผมไม่อยากเรียนแล้วจริงๆ พี่เลิกเถียงพ่อสักทีเหอะ
ฟอง แต่แกเป็นคนขอพี่เองนะ
เกลียว แกทำชีวิตของแกให้ดีซะก่อนเถอะแล้วค่อยไปยุ่งกับฟองมัน
เมื่อไรนะที่เธอจะมาปรากฏตัวสักที